ตำป่น หนูอย่ากวนสิคะ ทำไมกวนคุณแม่ลูก จ๋า จ๋ากินอะไร ป่นกบเหรอวันนี้ สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน โอ้ เป็นตาแสบดากเลยว่ะ บักพริกนี่ ตำบ่ต้องมุ่นปานใด หนูบ่มักมุ่นเนาะ โคเล่โคเล่โคเล่อย่างเดียว ใส่น้ำปลาแดกก็สิประมาณนี้จักหน่อย ปรุงรสตามใจชอบจ้ะ